จออีงอจิง ไม้โทจิ้ง จออกอจอก หมาจิ้งจอก ตออัวตัว นออึงงอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง หอ หอ
สะกดซิ สะกดได้เปล่า
อันนี้สระอะไรเนี่ย สองเนี่ย
หอเอะนอ
หอเอะนอ เห็น กออากา คออา คอ คออาคา คาบ นอนอเอือเนือ ไม้โทเนื้อ หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เห็นกาคาบเนื้อ
ถูกต้อง
อยอูยู ไม้เอกอยู่ บอนอกอนก ไม่ใช่ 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 ไม่ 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 อะ อยอูยู ไม้เอกอยู่ บอนอ บน กออีงอกิ่ง ไม้เอกกิ่ง มอไอไม ไม้โทไม้ กิ่งไม้ หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เห็นอีกาคาบเนื้อ บนกิ่งไม้
โอเค เก่งมาก